<c oughs> ใกลแล้วก็จะจบสงครามนี้ได้ล้ว ทิ้งระเบิดใส่เอเซนเต็มเลยตามาด่าชว์แต่ทำเบิกใกล้แตกก่อนทำเบิกเซนใกล้แตกวะเซนใกล้แตกวะเซนนี่แม่งโดนลุมจากทุกฝ่ายแล้วล่ะต้องสัมพันธ์ทั้งเราของอิปอลแลนอะงงเลยปิดไม่ได้ปินมันแล้วกัน nó căn đúng giữa. Ta to đi. Rồi. Giống mong bị. 95 rồi mà. 95 mà không đầy. Tơm ra nó vẫn chưa đầy. ให้เราทักทีถ้าเป็นทับที่แบบนายทำพลพลเอกผมนำทีเดียเนี่ยคน,นเอกเก้าสิบแปดแล้วกันแปดแล้วสู้กับใครนะเ,น,เนี่ยเออเวนลอมเมลดีเพียเอาวะนายคนแห่งโรมาเนียกับคนไอกเออเวนลอมเมลเรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อยแน่ๆเรียบร้อยแล้วก็หนึ่งร้อยเรียบร้อยแฮมบรูรก์กแดก ไฟเปิด <laughs> อยู่นี่แทนยังไม่ยอมอ่ะมันยังไม่ยอมอ่ะดับมันนี้ขึ้น,นเลยต้องยิดเดนมาร์กซด้วย ไแล้วล่ะเหลือแค่สิบเปอร์เซ็นตะ์น้ำเส้มันก็แพ้แล้ว ยดะเห้ยอังกฤษมันก็ทันมาแล้วดีกว่ายังไงจะบอกนี่คือสุดท้ายเหรอ visszaszorítjuk őket! Sorakozó! อืมทางอะไรทางเดนหมาร์กตีไม่ค่อยจะเข้า น้อยจินมากหาเมาก ฉันชอบเนื้อรถถังผมแม่งอยู่แต่ต้นเกมมันหน่วยเดียวแม่งมีรถถังก็แค่สองคันแล้วก็รถบรรทุกสองคันมีแค่นั้นแต่แม่งแบบอยู่ได้ยันเลยตัวเนี้ยอุย้ยเดือดร้อยเอดร้อยเอาบทเอาบทเอาบทเบทแบ่งมัน <c oughs> ใหก้กลายเป็นไอ้นี่อ่ะถ้าผมเอาหมดจะได้ปู <c oughs> แต้มเยอะเกินน้องแต้มผมเยอะจัด <c oughs> ขอเดิมเนี่ยคุณแดนทา <c oughs> งใต้ทางไหน หรือว่าคุณแดนจะเปิดทะเลฝั่งนี้อ๋อได้ได้เอาไปเลยก็ได้เดี๋ยวคุณแดนก็ยุงกันีนั่นก็ไก้จุลากีอ่ะ <laughs> ไม่ได้ทำให้เยอรมันเป็นกีใกล้อยู่เนี่ยคิดเดือดทั้งหมดสาม0ันแปดไม่เอ็มคุณแดนแต่ไม่พอไม่อยากแบ่งไงพวกสัมปทานมวนนยอ่ะ ขอที่ยาตะเปะตะปะหน่อยแล้วกันตรงไหนอะทรัพยากรเยอะกู๊ดตรงนั้นแหละไม่ตนทั้งนั้นนี่ตรงไหนทรนัพยากรเยอะวะนี่แมพเอออะไรฝรั่งเศสอะไรอะไรอะไร ไม่มีเป็นพังเต็มเลยวิธีที่เดี๋ยวพั่งเสร็จเอาเปลีบบ่ยนไปมากครับเปลีบบ่ยนไปมากครับหยุดหยุดหยุดเต็มพี่เยอะไอ้น้องอย่าหาย่าหายหย่าพนมวยแกต้องไม่ได้เลยทั้งนั้น <laughs> ป๊อปเปิ้ผมนีต้องให้ยังไงอไม่รู้ต้องให้มันกดเองอะเอ้ยม่ได้ผมเคยอยู่ทำได้ดินี่ผมกอดดูอันป๊อปเปิผมอ่ะออีออสโต้ทางการีนอิตาลีอะไรนื่อแม่งม่กรแปลกอ๋อนี่ไงเห็นแล้วเฮ้ยฝรั่งเศสมันจะเอาเป็นมันจะเอาเป็นลัทหุุนเชิดนี่ว่ะ กองเรือบ,บิสมาร์กจะเสร็จก the ูหรือเสร็จเขาอะไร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 ครับไม่ให้ครับไม่ให้ครับผมไม่ให้ครับผมไม่ให้ครับผมแต้มเยอะสุดครับไม่ให้ครับผมไม่ให้ครับอย่านะอย่านะอังกฤษกับฝรั่งเศสอย่าอย่าอย่าหวังอย่าหวังไอ้น้องอย่าหวัง กดไปแล้วผมกดไว้ oh. <laughs> ทำไมผมไปต่อไม่ได้กดผ่านได้ไหมออผ่านไม่ได้เพราะมันห้าทับห้านี่น,นว่วกดเลยได้บ้างตอนแรกผมจะให้มันเป็นปะเป็ดไงอ้นั้นนะไอปลาปลาสเต็นเนี่ยได้แล้ว มาแล้วปับเป็ดผมผมบับกดอ่ะคุณเฮ้ยอะไรเนะี่ยอังกฤษเฮ้ยไม่ให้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 ผมเข้าใจป่ะไม่ให้ก็คือไม่ให้อะ

แตรมหมดไม่เหลือแล้วผมแตรมหมดผมก็เหมือนกันนะแตรมไม่ขึนะ้นกดยืนยันไปละ <c ười> ในแค่นี้ก็โอเคนี่อย่างน้อยก็ได้ของมาเยอะแตร์หมดเลยแล้วเพงเป็ดเลยแต่ Language. ต้องจบแค่นี้ ทุเรศเลยอะไรวะเนี้อะไรว่เนี่ย at ปัะเ็สของฝรั่งเศสเนี่ยแฟงออกโตปุตอะไรเนี่ยไอ้หุ่นเชิดผมปลาปลาทัน่าทัสสาปาปาอยู่ตรงไหนครับเนี่ยอ๋อใจกลางกรุงร้อเลยอ๋อเลยคือสิลปศาสนาคริสต์มีกาโรวมัป็คาทอลิกเลย อิตาลีาแตกเราประเทศแม่อะเลเป็นที่ไ <c oughs> ม่เหลือเขาโคมเดิมอะ่ะ <c oughs> เอ้ยทหารกลับบ้านไม่ได้แล้วจะทำไงทีเนี้ <c oughs> ยรรโดดสูงวได้ละไอสัตว์ไม่กดค่าเรือนจะกดเดินกลับบ้านอย่างเดียวเลย ไปสนาเลยไปลงเงาเยอะเลยกลับกลับเป็นกว้างขวางก็กแ้มันแม่งแบบโอ้โหกลายเป็นเฟตเตเรชันอะไรก็ไม่รู้กองทหารที่กลับบ้านไม่ได้ ยี Ooh, ่สิบเจ็ดก่องวเรือบิสมาร์ค เคสเรียกทหารกลับยังไงอได้ตรงข้างบนที่มันเป็นแหวงงผมกลับไม่ได้ต้อง ต้องสั่งให้ยกคนขึ้นบอกอย่างเดียวแล้วมั้ง ที่ไทยกำลังจะการสงครามกับฝรั่งเศสอินโดจีน <laughs> ไทยแบบว่าพอมานานแล้วพร้อมโดนสัมปทานมิตรกลุ่มตีน มันพาไปเข้าอยู่ฝั่งเดียวแล้วด้วยนะ Non c'è niente cabbia, certo, เดียดตุรกีไปเข้าสัมพันธมิตรไม่เข้ากันหมดแล้วนี่หว่า